สวัสดีครับ วันนี้เป็นเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองม้านิลมังกรระยอง FC เปิดบ้านเจอกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เจ้าถิ่นระยอง FC อยู่ในอันดับที่ 16 นะครับ เป็นบ๊วยเลยนะครับ ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับ 3 ครับ เราไปดูกันที่ผังการเล่นนะครับ ระยอง FC วันนี้ 3-4-3 ครับ ส่วนทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับวันนี้ 3-5-2 เป็นแผนหลักของพวกเขานะครับ
เอาครับเกมเริ่มครับผู้ตัดสินคุณธีทิชัยนวลจันทร์ครับให้สัญญาณเริ่มเกมการแข่งขันครับ เอาครับลูกเตะมุมได้ลุ้นประตูขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกมครับบุรีรัมย์ รัตนากรเปิดเข้ามาตรงนี้แล้วโขกโอ้โหแล้วบอลมงเข้าไปเลยครับโอ้โหเริ่มเกมมา1นาทีกับ27วินาทีครับ
ดูครับจังหวะเปิดมุมของรัตนากรครับแล้วไมคอนหม่งนี่โดนหัวไหล่นะครับ และจังหวะต่อเนื่องครับปิยพลก็ถอยหลังหม่งแบบเจ้าตัวก็ไม่คิดครับว่าจะเข้าครับสุดท้ายเข้าจริงๆครับ 1-0 แล้วครับบุรีรัมย์ออกนำ
โอ้โหดูครับคือหันหลังมงเลยครับแนวรุกที่ใช้อ่องทูด้วยนะครับมีโอกาสออกสตาร์ทตัวจริงครับเอาครับอินเกโซมาทางซ้าย สัสลักไหประโคนแล้วเปิดเข้ามาเก็บบอลตรงนี้แล้วกดอีกทีครับโอ้ไมเควสติดเซฟนะครับของอนุสิทธิ์ครับยังไม่ได้ครับบุรีรัมย์ยังแค่ 1-0 ครับ
แค่หวดด้วยขวาดูครับจังหวะที่เบียดกับอาดัมมิเตอร์แล้วเนี่ยครับหันมาเจอบอลแต่บอลมันไม่ออกซ้ายออกขวาแล้วครับ
ไมคอนย้อนกลับไป ปิยพลเบิ้ล 1-2 มาเอาครับอองทูไหลมาไมคอนมาเกวสไหลต่อมาอินเกรโซเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ บอลชนเสาครับยังแค่ 1-0 ครับ
แล้วดูจังหวะนี้ครับอิงเกรโซยิงเนี่ยโอ้โหบอลโดนโคนเสาแล้วมันเป็นเหลี่ยมที่โดนเต็มเลยครับบอลเลยกระดอนออกมาครับ
เอาครับลูกเตะมุมครับคราวนี้เปลี่ยนมาฝั่งซ้ายบ้างครับรัตนากรใหม่คามิ กล้องจะไปที่ไมคอนมาเกวสนะครับก็โดนอดัมมิเตอร์ประกบอยู่ครับ มีสูตรอะไรหรือเปล่า รัตนากรปั่นลูกนี้เข้าไปแล้วโขงลูกนี้ 2-0 ไปเลยครับโอ้โหดูครับ แม่ถือว่า เป็นการนำห่างรวดเร็วจริงๆครับสำหรับผู้มาเยือนครับ
ดูครับจังหวะเปิดเนี่ย หยดไปตรงนั้นนี่โอ้โหดูครับขึ้นมาคนเดียวครับไม่มีผู้เล่นระยองมา กระโดดเบียดใดๆทั้งสิ้นครับ แล้วก็ผ่านทั้งยอดรักนาเมืองรักแล้วก็อนุสิทธิ์เติมมีเข้าไปครับ 2-0 แล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
วสุศิวกิจ ก็ย้อนกลับไปทางซ้ายใหม่แล้วครับคือย้ำไปทางซ้ายนู่นเลยครับ ยอดรักบรรจงเปิดมาแล้วโขกลูกนี้ครับมาเนี่ยครับมีโอกาสโขกแล้วเมธีบอลยังมาทางขวาที่โกชิโอคุโบะย้อนกลับมาอนุชิตเงินบุคคลกึ่งยิงกึ่งผ่านบอลผ่านหน้าประตูออกหลังไป
นี่ครับ คนนี้ก็เข้าไม่ถึงบอลครับเมธีสารคำครับ ดูครับจังหวะที่รับบอลจากโอคุโบะแล้วดึงตรงนี้ครับสัสลักหายไปเลยครับแล้วยิงโอ้โห กึ่งยิงกึ่งผ่านไปนะครับ ศิวรักษ์เองก็ปัดไม่ถึงส่วนเมธีก็เข้าไม่ถึงครับบอลเลยออกหลังไปเลย
ดูครับที่เสาสองนั่นแหละครับเมธี รัตนากรวันนี้ขยับมาเล่นมิดฟิลด์ครับถือว่าทำได้ดีครับรัตนากรแล้วมาครับตรงนี้อองทูซ้ายมีศศลักษณ์ไหประโคนแต่งลูกนี้แล้วกดแน่ติดเซฟของอนุสิทธิ์ครับแล้วเคลียร์ทิ้งออกหลังไป
นี่ครับเจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนครับดูครับจังหวะที่อิงเกรโซทำทางไปแต่ศศลักษณ์บอกขอกดก่อนครับ แล้วอดัมมิเตอร์แก จังหวะ2นี่เคลียร์ทิ้งแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ นี่ครับได้ลุ้นตรงนี้ครับท้ายครึ่งแรกครับจากฟรีคิกของอนุชิตเงินบุคคล
จะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับฝั่งมันิมังกรครับ คือถ้าได้มาสักประตูนี่ก็จะทำให้มีความหวังมากขึ้นนะครับในช่วงพัก แล้วเปิดเข้ามาอุ้ยแล้วบอลผ่านหน้าปากประตูแล้วกดซ้ายทียอดรักข้ามคานครับเดี๋ยวต้องดูว่าฉลับใครหรือเปล่าครับน่าจะเป็นลูกเตะมุมแล้วครับของระยอง
โอ้โหได้ลุ้นเลยครับ แล้วนี่ครับฟรีคิกตรงนี้ครับหยดมาโอ้โหแล้วยอดรักยิงดูครับโอ้โห ทิ้งตัวขวางไว้เลยครับปิยพลครับ โอ้ โหดูครับ ปิยพล ผานิชกุลนะครับไม่ใช่จาพนมนะครับ
คือตอนนี้ทดเกินมาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวต้องดูผู้ตัดสินคุณธีทิชัยครับ เอาครับผู้ตัดสินคุณธีทิชัยนวลจันทร์ครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับก็เป็นระยอง FC เจ้าถิ่นนะครับตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่0-2ครับ เกมครึ่งเวลาหลังที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองเริ่มเกมแล้วนะครับ ก็เป็นฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเยือนครับที่บุกมานำระยองอยู่2-0ครับ ตอนนี้ศศลักษณ์ไหประโคนอองทูครับอยู่ที่บอลนะครับลุ้นประตูที่3ครับบุรีรัมย์ ศศลักษณ์ไหประโคนปั่นลูกนี้แม่สุดปลายมือครับสำหรับอนุสิทธิ์ครับแต่ว่าบอลยังออกหลังไป
เนี่ยครับจังหวะที่ยิงด้วยซ้ายตรงนี้นี่ อนุสิทธิ์ก็พุ่งไปเช็คแล้วครับ แล้วบอลมันออกข้างเสาไป
รัตนากรไปที่ไมคอนสุประโชคสารชาติ เจอความใหญ่ของอดัมมิเตอร์ครับย้อนกลับมาอุ้ยแล้วเคลียร์ไม่ดีครับสุภโชคสารชาติแม่ลูกนี้จิ้มเข้าไปแล้วครับโอ้โหยิงลูกนี้อย่างสวยครับ 3-0 ไปแล้วครับจากสุภโชคสารชาติ
เนี่ยครับจังหวะที่เคลียร์มาแล้วมาเข้าทางแตะมาแล้วดีดด้วยขวาบอลติดไซด์ก้อยเบียดเสาเข้าไปเลยครับ โอ้สุดๆครับลูกนี้ ทักษะหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆครับสุภโชคสารชาติ
ครับสำหรับผู้ทำประตูให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผู้เล่นหมายเลข 59ครับ
แล้วพุ่งไปยังไงก็ไม่ทันแล้วครับอนุสิทธิ์เติมมีครับ
ซึ่งเป็นโซนปลอดภัยเนี่ยถึง10แต้มครับ ดังนั้นก็เกมมันก็เหลือน้อยลงด้วยนะครับ อุ้ยแล้วเข้าลูกนี้ครับ โอ้แล้วเจ้าตัวอดัมมิเตอร์นี่นั่นแหละครับ โอ้โหเจ้าตัวนี่ ยอมรับแต่โดยดีครับเป็นเหลืองที่2ครับอดัมมิเตอร์โดนไล่ออกครับ
จังหวะเข้าถึงบอลช้าครับคือเสียไปเนี่ยรู้ตัวเลยครับเพราะมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วครับอดัมมิเตอร์ เรียนเหลือ10คนด้วยครับนี่ครับจังหวะที่บอลออกจากเท้าสุภโชคสารชาติไปแล้วครับมิเตอร์มาถึงช้ากว่าครับ แล้วมาแบบ ไม่มีเบรกด้วยครับ
เล่นง่ายๆกับอนุชิต อุ้ยแล้วพลิกสวยครับ แต่ว่าพอบอลแรกมามันก็โดนแย่งไปครับ แล้วไหลมาช่องนี้ตวัดยิงแล้ว 4-0 ไปเลยครับคือเฮไปก่อนแล้วครับปิยพลผานิชกุลแล้วค่อยไปเช็คอีกทีครับ
โอ้โห ยิ้มหวานกว่านี้ก็น้ำตาลปึกแล้วครับดูครับจังหวะบอลที่ แลบมาตรงนี้โอ้โห ขาวสะอาดครับลูกยิงของปิยพลผานิชกุลครับ จังหวะให้ของจักรพันธ์แก้วพรหมครับโอ้โหดูครับโอ้ลูกนี้นี่ถือว่าสุดๆจริงๆครับ killer pass ของจริงคือแบบนี้นะครับ
เอาครับพอไม่มีรัตนากรนี่ก็เป็นคนนี้ครับจักรพันธ์แก้วพรหมครับ จักรพันธ์เปิดเข้ามาอุ้ยแล้วยืนเกรงคอรอมงครับสุภชัยใจเด็ดอุ้ยแล้วปัดอีกทีครับอนุสิทธิ์ โอ้ยังแค่ 4-0 ครับ
ถ้าไม่มีเซฟวันนี้นี่ไม่รู้จะทะลุไปกี่ลูกครับดูครับเกรงคอรอหม่งตรงนี้ครับแล้วตกพื้นนี่โอ้โห เหมือนเซตเลยครับ วอลเล่นี่คือเซตรอเพื่อนมาตบเลยครับ แต่ไม่มีใครเล่นด้วยเราตบออกไปเองครับอนุสิทธิ์เติมมี
อีกทีนึงครับฟรีคิกจักรพันธ์แก้วพรหมเปิดลูกนี้ไม่ขึ้นครับยังเคลียร์มา เทพพิทักษ์อุ้ยแล้วกระจายย้อนกลับไปแบบนั้นก็อันตรายครับปิยพล ผานิชกุลกระไถแล้วเปิดย้อนกลับมายังเก็บได้ครับต้องมาช่วยเกมรับแล้วครับบรูโน่เปาโลแล้วเคลียร์ไม่ดีกดอีกทีแล้วลูกนี้ข้ามคานครับมีโอกาสลงมาได้ซัดเลยครับ
และจังหวะยิงนี่แกปั่นด้วยขวาเลยนะครับ ดูครับเนี่ยครับ แล้วบอลข้ามคานไปครับบอลของระยองจังหวะจะเคลียร์นี่ ไม่ขาดครับยอดรักโอ้โหเกือบโดนประตูที่5เลยครับ ยิงลูกนี้นี่ได้ลุ้นเลยครับอภิวัฒน์ ง่วนลำหิน
อ่องทูเปิดเข้าไปจะแตะเล่นต่อจากกริดเอาครับเปลี่ยนมาทางขวาตรงนี้มีพื้นที่มีเวลาครับ สุภโชคสารชาติ สุภโชคสับแล้วเข้ากลางมาส้มหล่นแล้วยิงลูกนี้ 5-0 ไปเลยครับเป็นจักริดลาภตระกูล
โอ้ดูครับจังหวะที่พาเข้ากรอบเขตโทษของสุภโชคสารชาติหนีสุวัฒน์ไปได้ครับแล้วสุวัฒน์หันมาเจอบอลก็สกิดจะสกัดเลยครับแต่แหมบอลมันไปเข้าทางจักริดก็แปแบบไม่ต้องจับเลยครับอนุสิทธิ์เจอจ่อๆแบบนั้นล่อเป้าเลยครับ 5-0 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ตอนนี้ทดครบดูนาฬิกาแล้วครับ แล้วตัดสินคุณธีทิชัยนวลจันทร์ครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่บุกมาถล่มระยอง FC ถึงถิ่นไป 5-0 ครับ
ZENSE Football.